ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
ลูกชิ้นโกเด้งและลูกชิ้นโฮเด้ง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ซื้อน้ำผลไม้ดีโด้ขวดหนึ่งจ้า
อุ้ยวันนี้รับรสอะไรดีคะ
อันนะพระเอกอย่างพี่เนี่ยนะต้องรสส้มสิจ้า
เขามีแต่นางเอกไม่ใช่เหรอคะที่ชอบกินรสส้ม
แหมน้องกระต่ายน้ำผลไม้ดีโด้เนี่ยนะใครกินก็สดชื่นสะใจจ้าวับว้า
พี่นี่รู้จริงนะ
เตรียมให้พี่ด้วยนะ
โอเคค่ะ
ลูกตั้ม
เอาสวัสดีพี่คิง
นี่อยู่นี่เองมานี่เลยมานี่เลยพี่ตามหาตั้งนาน
อะไร ตามหาทำไมอ่ะ
กันนี่ไงมีของสนุกสนุกมาเล่น
อันแน่ถาดพร้อมไม่ต้องเดาเลย ทายปัญหา
ทายปัญหา
ทายมาก่อนเลย
ใครทายผิดโดนตีหัวนะ ปลาหมอตายเพราะอะไร
ตายเพราะปากไง
ผิดตายเพราะไม่หายใจ นี่แล้วทำไมปลาถึงต้องวางไข่
ก็เป็นฤดูของมัน
ผิดถ้ามันโยนไข่ไปเดี๋ยวไข่มันแตกนี่ปลาอะไร2ตัว20
ปลาทูไง
ผิดปลาตัวละ10 บาทนี่ปลาอะไรกินลูกตัวเอง
ปลาตะกะ
ผิดปลาใจร้ายนี่ <laughs> และปลาอะไรมีสองหัว
ปลาอะไรมีสองหัวเหรอปลาประหลาด
ผิด ปลาช่อนกับปลาดุกผูกติดกันนี่
มาทายบ้างปลาอะไรมีสี่หัว
ปลาประหลาด
ไม่รู้กูก็ไม่เคยเห็น น้ำส้มมาไปแล้ว
โอ้ยอันนี้หนักดอกนี้หนักเลย
เอ๊ะ แล้วปลาอะไรเห็นแล้วตกใจ
ปลาฉลาม
ผิด
แล้วปลาอะไร
ปลากระ
เฮ้ยเห็นแล้วตกใจเลย
ตกใจปลา
ตกใจหน้ามึงเนี่ย โอ้
แกน่ารัก